ก็สวัสดีครับพบผมรายการไก่ก้าวเล่ เช่นเคยนะครับ ก็ <coughs> มาอยู่กับบิวสาม นั่นเอง ก็เป็นน้ำมูกนะครับ ขออภัยถ้าเสียงเบาไป ก็ในบิวสามก็จะมีปรับใหม่หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ปรับตั้งแต่บิวหนึ่งแล้วนะครับ คือแล้วความยากนั่นเอง ก็จะมีปรับคีย์บอร์ด แต่เนี้ยไม่ต้องปรับอะไรมันนะครับ ปล่อยไว้เลย ก็ที่มีมาใหม่ เดี๋ยวขอเอาเข้าใหม่สักแป๊บนึงนะครับ อืม ที่มีมาใหม่นะครับสำหรับบิวสามนั่นเอง ก็จะเป็นมุมมองนะครับ ลึก เยอะ ลึกเยอะนะครับ เป็นซูมคล้ายๆซูมแหละนะ ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มแล้วแหละ ก็ครั้งก่อนๆผมก็ลืมนะครับ นี่ มันจะมีวิธีทำเป็นโกเลมกับ มีวิธีทำโกเลมแล้วก็ เป็น snowball เป็น snow ที่ นะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน นี่คือหัวนะครับ เอาไว้วาง กับพื้นอ่ะผมก็งงตั้งนาน ก็ snowball ก็ โกเลมยังไม่รู้นะครับทำยังไง ลืมเหมือนกันไม่เล่นนาน ก็ทำเป็นแค่ snow นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ นี่นะจะประมาณนี้ ไอ้ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ Block Launcher เหมือนจะยังไม่มานะครับ ก็ เดี๋ยวให้เป็นบิวสามแทนแล้วกัน เดี๋ยวไปหาโหลดได้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปผมก็อย่าลืม กดไลค์หรือ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน